สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับพี่หมอก็ มาคุยนะครับ เรื่องนะครับในช่วงของพักกลางวันนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะฮะ25 แล้วนะครับ ก็ ผ่านนะครับ ตัวการเรียกร้อง3ขอนะครับ ในเรื่องของรัฐบาลมาแล้วนะครับ ทั้งหมดจากวันที่ 10 ก็ 15 วันแล้ว ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วแบบ ช่วยพี่หมอบอกหน่อยสิครับว่า ได้ยินได้เห็นพี่หมอชัดเจนไหมฮะ ก็ นะฮะวันนี้มาคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัว นะครับ พี่หมอทำอะไรนะครับ ใน2สัปดาห์ใน3สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือทำเรื่องการคำนวณนะครับ การคำนวณอะไรก็คือ การคำนวณเงินตัว ชราภาพนะครับ ในส่วนของ บำเหน็จและบำนาญนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะถามว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์กับใครบ้างนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า มันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังจะรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพ ถามว่าเอ๊ะมีใครได้รับบำเหน็จบำนาญชราภาพบ้างนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับ คนที่ดูพี่หมออยู่4คนไหนลองบอกพี่หมอหน่อยสิครับว่า ชัดเจนไหมนะครับ เพราะว่า ก่อนไลฟ์ทุกครั้งนะครับต้องชัดเจนนะฮะ ก็เลยวันนี้มาสรุปนะครับ แล้วก็ จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ว่าไอ้ตัวบำเหน็จบำนาญชราภาพเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันมีคนมาขอให้พี่หมอเนี่ยส่งสูตรให้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ add ไลน์พี่หมอนะครับ ในไลน์แอดนะฮะ5คนมีคนดูอยู่นะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับทำไมวันนี้มาคุยประเด็นนี้นะครับ ตั้งแต่เช้านะฮะ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าเจอพี่หมอใน YouTube แล้วก็พิมพ์มานะครับ ประโยคแรกนะครับ พี่หมอขอละชื่อเธอไว้ก่อนนะครับ นะก็พิมพ์มานะครับ ก็ไม่รู้แล้วครับว่ารู้จักพี่หมอมานานแค่ไหนนะครับ ผมก็บอกสวัสดีค่ะนะครับ ขอวิธีคำนวณเงินชราภาพประกันสังคมค่ะ พิมพ์แค่นี้รับประกันว่าไม่รู้จักว่า พี่หมอเป็นใครนะครับขอพิมพ์มาพี่หมอบอกพี่หมอก็จะพิมพ์แบบนี้ครับ ได้ครับ นะฮะ คนที่ดูอยู่4คนชัดเจนไหมฮะเสียงได้ยินไหม นะฮะช่วยพี่หมอพิมพ์หน่อยครับได้ยินไหมครับ 4-5 คนนะฮะ พี่หมอก็เลยแบบส่งตารางไปให้นะครับ อันนี้นะครับ Excel นะครับ ซึ่ง Excel นี่พัฒนาด้วยใครนะครับ พัฒนาด้วยพี่หมอเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีคุณนะครับ จักกริดนะครับ ช่วยพี่หมออีกทีหนึ่งนะครับ ในการทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ มีการล็อกนะครับ ตาราง ไอตาราง ตารางเนี่ยจะล็อกนะครับล็อกไม่ให้คีย์อันอื่นเลยนะครับยกเว้นตัว ช่องเงินสะสมสมทบนะครับรายนะครับ นี่นะฮะตารางนี้นั่นเองนะฮะ ก็ใครคีย์แล้วบ้างฮะ มีใครคีย์บ้างแล้วใน5คนนี้ใครได้กรอกข้อมูลนี้บ้างหรือยังฮะ นะครับอันนี้เป็นของคนล่าสุดนะครับที่เขาส่งมาให้พี่หมอนะครับ คนนี้เขาบอกว่าเขาส่งมาเนี่ยปี45ถึง65นะครับแล้วเขาก็สรุปว่ามี20ปีอันนี้20ปีจริงๆหรือเปล่าไม่น่าจะนะครับ มีใครคีย์แล้วบ้างหรือเปล่าฮะ5คน มีใครที่ดูพี่หมออยู่ได้คีย์หรือยังครับ กระดานคำนวณนะครับเงินสมทบชราภาพ มี ใน4คนนี้มีใครดูไหมฮะ <laughs> 7คนอ่ะมีใครได้คีย์บ้างไหมฮะถ้าคีย์แล้วนะครับพิมพ์ว่าคีย์แล้วนะครับ ถ้ายังไม่พิมพ์ยังไม่ได้คีย์นะครับพิมพ์ว่ายังไม่ได้คีย์พิมพ์ว่าสนใจกระดานนะครับพี่หมอขอโปรโมทนะครับกระดานนี้นะครับ อ่ะนะครับตามอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์กับใครอันดับแรกเป็นประโยชน์นะครับกับทุกคนนะครับผู้ประกันตนทุกคนหรือแม้กระทั่งไม่ใช่ผู้ประกันตนนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเป็นทายาทนั่นเองนะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเป็นทายาทไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ประกันตนหรือเปล่านะครับ เขาเป็นทายาทนะครับ เขาชื่อคุณนุชแล้วกันนะครับพี่หมอเรียกว่าคุณนุชนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องบอกผู้หญิงคนนี้นะครับเรียกคุณนุชนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนอ่านว่านุชนะครับ เขาก็คีย์มานะครับพี่หมอก็ส่งตัวอย่างให้เขาดูเขาคีย์กลับมานะครับ พอคีย์กลับมาเสร็จพี่หมอดูเฮ้ย นะครับเขาส่งมาตั้งแต่ปี45ถึง65เหมือนกันนะครับมียอดที่เขาส่งเนี่ย154947นะครับ154947นะครับ154947ไม่รู้เห็นป่ะนะครับ แล้วก็มีดอกนะครับ 86,000 นะครับรวมดอกผลนะครับ 241,208 บาทนะครับ แล้วก็มีตารางข้างล่างนะครับอันข้างบนคือบำเหน็จก้อนนะครับถ้าเขาออกตอนนี้นะครับ แล้วพี่หมอก็เลยมาดูอ้าวเขามาคีย์19นะครับเพราะว่าเขาไปนับ ละเอียดมากเขานับได้236มันเท่ากับ19ปี6 19.67 ปีนะครับ เห็นบ่ไม่รู้นี่นะครับ 19.67 ปีแล้วเขาก็ สรุปมาว่าเขาได้19 ปีนะครับเขาใส่เงินเดือน 4,800 พี่หมอเลยขึ้นไปดูฮะอยู่มาตรา 39 นั่นเองนะครับ ถ้าเขาเลือกบำเหน็จก้อนจะได้ 240,000 นะครับเลือกบำนาญก้อนนะครับถ้าปีนี้เขาอายุ55จะได้ 74,880 นี่นะครับ แล้วก็จะได้บำนาญเดือนละ 1,248 พี่หมอก็เลยเอ้ยดูแล้วพี่หมอก็เลยถามนะครับว่า ถามเขานะครับว่า เขาพิมพ์มาพี่หมอยังอ่านไม่ดีนะครับเขาตั้งคำถามมาแล้วพี่หมอก็งงนะครับสอบถามค่ะถ้ากรณีนี้คุณยังไม่ได้ออกจากม39คุณยังไม่ได้ออกจากม39เขาพิมพ์มาตลกๆนะครับ พี่ <laughs> หมอก็เลยงงนะอ่านแล้วยิ่งงงแต่เสียชีวิตคุณยังไม่ได้ออกแต่เสียชีวิต ก็คือหมายถึงผู้ประกันตนรายนี้ยังไม่ได้ออกจากม39เสียชีวิตตอน55ปี3เดือนบุตรได้รับบำนาญกรณีคุณแม่เสียชีวิตไหมคะ คือเขาไม่มีความรู้นะครับว่าถ้าผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับ คนที่จะได้เงินไม่ได้ได้เป็นบำนาญได้เป็นบำเหน็จนะครับแล้วถ้าเป็นผู้ประกันตนได้อีก2ส่วนนะครับพี่หมอก็รู้ อ่านไม่ดีพี่หมอก็เลยถามกลับไปนะครับว่า ส่งมา236นี่เดือนนี้นับเองหรือเปล่านะครับเพราะพี่หมอดูแบบเฮ้ย19หรือ20ไม่แน่ใจ นะครับอยู่มาตรา39ก็อาจจะเสียเปรียบนะครับ เขาบอกว่านับจากเดือนที่แม่ส่งโอ้พี่หมอเลยคิดว่าเฮ้ยส่งแขกเขาคีย์ให้แม่นะครับ พี่หมอก็เลยส่งไปนะครับว่าทายาทเนี่ยได้รับอะไรบ้างถ้าผู้ประกันตนเสียชีวิตพี่หมอเริ่มมารู้แล้วนะครับ ก็เลยถามว่าตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่นะครับเพราะไม่แน่ใจเขาเสียชีวิตยังเขาบอกว่า แม่เหรอคะแม่อายุ55ปี3เดือน นะครับ แล้วก็เลยถามไปแจ้งชราภาพหรือยังเขาบอกยังค่ะพี่หมอก็บอกเออดีครับที่ยังไม่ได้แจ้งนะครับเพราะว่าถ้าแจ้งชราภาพแล้วแบบได้แค่ 1,200 นะครับคูณกับอีก60ก็ได้ 70,000 กว่าบาทเองนะครับแม่ยังอยู่มาตรา39นะครับ แล้วพี่หมอก็เลยถามว่าแม่สุขภาพเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเพิ่งเสียนะครับขอบคุณค่ะพี่หมอก็เลยบอกว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่ะสรุปนะครับกรณีนี้เนี่ยพี่หมอถึงบอกนะครับว่าเป็นประโยชน์กับใครบ้าง นะครับอันนี้เห็นเลยนะครับว่า กรณีนี้เนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทายาทของผู้ประกันตนนะครับอ่ะพี่หมอสรุปอันแรกนะครับ1นะครับจากกรณีเช้าวันนี้เนี่ยทายาทของผู้ประกันตนนะครับที่เสียชีวิต นะครับ ทำไมวันนี้ไม่มีใครพิมพ์ได้เลยอ่ะไม่ได้ยินพี่หมอเหรอครับ9คนมีใครได้ยินพี่หมอไหมฮะ <laughs> เหมือนไม่มีคนได้ยินพี่หมอเลย นะฮะก็ อันดับแรกนะครับ ผู้ประกันตนได้แน่ๆอยู่แล้วกรอกตารางพี่หมอไปเนาะไปทำให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ส่งไปกี่เดือนแล้วจะเลือกบำเหน็จหรือบำนาญดีนะครับ2นะครับก็คือคนที่กำลังใกล้จะรับบำเหน็จหรือบำนาญในอนาคตใครเลือกได้ก็ทำให้สามารถตัดสินใจได้ในปีหน้านะครับ 2ก็คือ ตัวของทายาทเอาใหม่1ก็คือผู้ประกันตนนะครับที่กำลังจะรับบำเหน็จหรือบำนาญหรือยังไม่รับก็แล้วแต่นะครับ2คือผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพทำให้รู้นะครับว่าไปยื่นสิทธิทุพพลภาพแล้วจะได้เงินตัวสมทบชราภาพคืนเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ แล้วก็3นี่นะครับกรณีนี้นั่นเองนะครับก็คือทายาทของผู้ประกันตนนะครับที่จะต้องรับนะครับผลประโยชน์จากการผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับตามมาตรา 77 จัตวา นั่นเองนะครับก็จะทำให้ทายาทรู้ว่าจะได้เงินก้อนเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ เหมือนไม่มีคนได้ยินมีคนได้ยินไหมฮะไหนพิมพ์ให้พี่หมอ บอกพี่หมอหน่อยสิครับว่าได้ยินไหม เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ไม่มีคนพิมพ์เลย นะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับการไลฟ์ในครั้งนี้ ไม่มีคนได้ยินเหรอครับ ได้ยินชัดเจนไหมฮะ <laughs> อ้าว ถ้าไม่ได้ยินชัดเจนนะครับพี่หมอคงอาจจะต้อง say goodbye นะครับ หรือมันไม่หรือยังไงฮะมี คน9คนได้ยินพี่หมอไหมฮะ สวัสดีค่ะได้ยินชัดอ๋อ <laughs> นะฮะ พี่หมอมาคุยอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับคุยได้ทุกเรื่องนะครับแต่พี่หมอมาเน้นในส่วนของตัวที่พี่หมอนะครับทำกับสมาชิกท่านหนึ่งนะคือคุณจักริด แกทำหลายอย่างให้พี่หมอเลยนะครับแล้วก็ส่งมาทำตารางนะครับพัฒนา แล้วคุณเชนได้คีย์หรือยังฮะ กับคุณ พินนางฮะได้คีย์ไหมฮะ ได้คีย์หรือยังครับตารางนะครับตารางครับกระดานคำนวณอันนี้ คน8คนได้คีย์บ้างไหมฮะ8คนได้คีย์หรือยังฮะตารางคำนวณนะครับอันนี้แบบหาที่ไหนไม่ได้นะครับเท่าที่ถามคนที่นี่นะฮะ เท่าที่ถามนะครับถามคนที่เขา หานะครับคนมาเจอพี่หมอเพราะไอ้ตารางนี้เนี่ยเยอะขึ้นนะครับทุกวันเนี่ยมีมากกว่า10รายนะครับที่พยายามเอาไปคีย์ นะฮะ คุณพี่นางยังไม่คีย์นะครับคนที่จะคีย์นะครับสนใจที่จะคีย์เนี่ย พอดูตัวไลฟ์พี่หมอจบแล้วเนี่ยให้ add นะครับ ให้ add ไลน์ add พี่หมอนะครับโดยการที่เข้าไปที่ช่องนะครับ แล้วก็ไปดูที่เกี่ยวกับนะครับตัวช่อง YouTube มันจะมีช่องเกี่ยวกับนะครับมันจะมี ID พี่หมอแล้วก็ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวลิงก์นะครับกดแล้วมันจะ add เข้าไปนะครับแล้วก็มาขอนะครับพอมาขอเสร็จนะครับทำยังไง พอส่งเมลมาปุ๊บนะครับในนี้นะครับพอขอเสร็จพี่หมอก็จะส่งตารางไปให้นั่นเองนะฮะ คนส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์มาว่าพี่หมอครับ นะฮะ ขอตารางนะครับคำนวณเงินชราภาพคำนวณบำเหน็จชราภาพนั่นเองนะครับ เราก็จะส่งไฟล์ไปให้โหลดไฟล์นะครับพอโหลดไฟล์เสร็จนะครับเปิดขึ้นมาเปิดไม่ได้ไปโหลด Excel นะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับไปเปิดโปรแกรม SSO Connect มากรอกนั่นเองนะฮะ กำลังดูและติดตามเสมอ <laughs> นะฮะมีคนพิมพ์มานะครับมีพินนางนะครับ ชื่ออะไรครับปิ่นนางหรือเปล่าครับแล้วก็คุณเชนเอ็นนะครับได้ยินชัดเจน เชนเอ็นก็คือชาญครับชาญอะไรฮะชาญนามโยธาเหรอฮะ <laughs> แต่พิมพ์เป็นเชนนะฮะ ยังค่ะกำลังดูและติดตามเสมอนะฮะ ก็วันนี้พอดีพี่หมอออกมาไลฟ์ช้านะครับปกติเราต้องไลฟ์ประมาณตอนเที่ยงนะครับก็ถือว่า คลิปนี้เนี่ย จะพูดว่าไงดีฮะใครมีคำถามอะไรถามได้นะครับ หลักๆแล้วก็คือคนที่นะครับต้องการจะเอาไปคำนวณนี้นะครับก็ต้อง นะฮะ ก็ต้องยังไงฮะใกล้ที่จะรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะฮะ ตารางคำนวณ Excel นี้นะฮะ ก็จะเหมาะกับใครก็คือจะเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่กำลังจะอายุ 55 นั่นเองแล้วก็จะออกจากประกันสังคมนะฮะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับคนที่ยังไม่ถึง 55 นะครับแต่กำลังจะทุพพลภาพนะครับก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับว่าเมื่อเข้าสิทธิทุพพลภาพแล้วนะครับได้ 50% นะครับของเงินเดือน แล้ว ถูกไหมฮะ ยังจะได้ตรงนี้กลับไปเลยทันทีนะฮะคืนเป็นสิทธินะครับพิเศษของคนทุพพลภาพนะครับแล้วก็ทายาทนะครับของคนที่เป็นผู้ประกันตนนะครับเสียชีวิต ก็ไปยื่นสิทธิ์อยากจะรู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับก็มาดูจากตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็เป็นอันนี้นะฮะ <laughs> นะครับว่าสูตรลับนะครับบำเหน็จบำนาญมีประโยชน์กับใครก็ประโยชน์3คนนะครับก็คือ1ผู้ประกันตนที่ยังไม่เข้าสิทธิชราภาพอยากรู้นะฮะว่าตอนนี้มีดอกเท่าไหร่แล้ว สำหรับคนที่ใกล้ทุพพลภาพ ไม่ใช่ทุพพลภาพชราภาพนะครับ ก็เอาไปคำนวณนะครับก่อนไปยื่นว่าจะได้บำเหน็จเท่าไหร่บำนาญเท่าไหร่แล้วคนทุพพลภาพจะได้รู้ว่าได้บำเหน็จเท่าไหร่แล้วสุดท้ายก็คือ นะครับทายาทของผู้ประกันตนนะครับทายาทผู้ประกันตนเป็นใครบ้างพี่หมอแนะนำนะครับว่าตัวกฎหมายประกันสังคมเนี่ย ไม่เหมือนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับที่มีทายาท6ชั้น นะครับตัวประกันสังคมเนี่ยมีอยู่ในมาตรา 77 จัตวาของพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับมีวรรคแรกนะครับ คนที่เป็นทายาทสำหรับ ที่จะรับเงินเรานะครับอันดับแรกก็คือลูกนะครับลูกกี่คนนับหมด คู่สมรสนะครับภรรยาเราหรือสามีนะครับถ้าผู้หญิงก็เป็นสามีถ้าผู้ชายก็เป็นภรรยา แล้วก็มีพ่อแม่นะครับ อันสุดท้ายคือคนที่เราเขียนให้มีเท่านี้ฮะ ถ้าในวรรคแรกไม่มีก็ไปดูวรรคสองก็คือพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับถ้ามีวรรคแรกคนในวรรคแรกได้หมดเท่าๆกันนะครับ ถ้าวรรคแรกไม่มีถึงค่อยมาดู คนในวรรคที่สองฮะ <laughs> ก็จะได้เงินชราภาพนะครับก็ลองเอาไปคำนวณดู ประมาณนี้ฮะ ก็ มีคุณเชนนะครับ ชื่อปิ่นนางนะฮะ อ๋อครับพี่หมออาจจะตกภาษาอังกฤษนะครับ ปิ่นนางนะครับ คุณเชนก็คือคุณชาญนั่นเองนะครับถึงจะได้เงินแล้วแต่ยังอยากช่วยอยากมีส่วนร่วมอ๋อ คุณชาญหมายถึงคุณชาญยามโนธาใช่ไหมฮะแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใช่ไหมใช่พี่ชาญไหมฮะพี่ชาญนามโยธาเนาะ ถึงจะได้เงินแล้วแต่ก็อยากช่วยและอยากมีส่วนร่วมนะครับคุณชาญเป็นคนหนึ่งนะครับที่มาหาพี่หมอนะครับ วิ่งมานะครับจากตัวประทายนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนแรกบอกว่าไม่อยากได้บำนาญถูกไหมฮะอยากได้บำเหน็จนะครับจนผลสุดท้ายโชคดีนะครับได้ทั้งบำเหน็จแล้วก็ได้สิทธิทุพพลภาพด้วยถูกไหมฮะ นะฮะก็ได้เอาตารางไปคำนวณไหมฮะแล้วตรงกับที่เขาจ่ายไหมนะฮะสำหรับ คุณชาญนะครับ ชาญนามโยธาดูหน้าสดใสครับพี่หมอ <laughs> ขอบคุณนะฮะ ต่อไปคุณภูลสวัสดิ์ประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับพี่หมอเพิ่งติดตามครับเสียงชัดเจนขอบคุณครับ คุณเชนนะฮะไอ้คุณชาญนะครับเขียนว่าใช้คืออะไรฮะใช่ถูกไหมฮะ ต่อไปรุงยาม ท่านพี่หมอเราจะเช็คยอดว่าส่งไปกี่เดือน และจะเช็คได้ไหมว่าต้อง และเช็คได้ไหมต้องพิมพ์แบบไหนถึงจะเช็คได้หรือโทรสอบถามได้ไหมวิธีการสอบถามนะครับคุณลุงยามว่าเราส่งไปแล้วทั้งหมดกี่เดือนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับโทรไปถามเลยครับ1506แต่ถ้าไม่อยากโทรถามมันโทรติดยากนะครับเอามือถือฮะ มือถือนะครับมาโหลดนะครับ แอปนะครับภาษาไทยเรียกแอปนะครับมันคือแอปพลิเคชันนะครับ จากตัวไหนฮะจากตัว เขาเรียกว่าอะไรฮะภาษานี่เขาเรียก Play Store รู้จัก Play Store ไหมฮะเราเข้าไปหา Play Store นะครับ ขั้นแรกก็คือเข้าไปโหลดแอปมานะครับ นี่นะฮะ Play Store นี่เรากดเข้าไป นะฮะ <laughs> พอกดเข้าไปเสร็จนะครับมันจะมีรูปให้เราค้นหาเป็นรูปแบบ เป็นรูปแว่นขยายนะครับกดเข้าไปเลยนะครับก็พิมพ์คำว่า SSO นะครับ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ SSO แล้วก็ Connect นี่นะครับเราก็โหลดนะครับพี่หมอโหลดแล้วนะครับอันนี้ พอโหลดแล้วนะครับเข้าไปก็คือไปดู นะฮะ อันนี้คือแบบคนที่มีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีก็ต้องสมัครนะครับ นี่มันจะมีรูปหมูนั่นเองนะฮะจะเข้าดูว่าส่งกี่เดือนนะครับจะเข้าดูว่ามีเงินชราภาพเท่าไหร่นะครับกดรูปคนแก่แต่ถ้าจะดูว่าส่งไปกี่เดือนแล้วกดที่รูปกระปุกหมูเป็นรูปหมู นะครับ หยอดกระปุกนะครับแล้วมันก็จะมีนะครับปีนะครับไปเลื่อนดูนะครับที่ปีแรกก็คือ2542นั่นเอง42นี่นะฮะ2542นั่งนับไปฮะ <laughs> นั่งนับไปเรื่อยๆครับ ท่านพี่หมอเราจะเช็คยอดว่าส่งไปแล้วกี่เดือนเช็คได้ไหมต้องพิมพ์แบบไหนถึงจะได้ คือใช้มือถือง่ายสุดนะครับ โทรไปก็ง่ายกว่าแต่อาจจะรอนาน แล้วก็ไปเช็คครับมันตั้งแต่ปี42ถึงปัจจุบันฮะว่าส่งไปเท่าไหร่ ไม่ได้คำนวณเลยทำไม่เป็นแต่รับมาแล้ว 180,000 <laughs> นะฮะนี่ไงลุงชาญถูกไหมฮะถ้าเชื่อประกันสังคมก็ไม่ต้องเช็คนะครับแต่ถ้าอยากจะเช็คก็ add ไลน์พี่หมอนะครับเดี๋ยวส่งโปรแกรมไปให้ลูกให้หลานนะครับให้ลูกให้หลานคีย์ได้นะฮะ เนื่องจากคนดูน้อยนะครับเดี๋ยวพี่หมอก็ใครไม่มีคำถามแล้วนะครับก็ คอยติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ขอสรุปนะครับ ในตัวที่เรียกว่าตารางคำนวณพี่หมอนะครับตัวบำเหน็จชราภาพเป็นประโยชน์กับใครอันดับแรกเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนทุกคนนะครับโดยเฉพาะผู้ประกันตนที่อายุ54ย่าง55และกำลังจะเกษียณนะครับ2ก็คือผู้ประกันตนที่เข้าสิทธิทุพพลภาพยกตัวอย่างอย่างเช่นลุงชาญเป็นต้น นะครับแอดไม่เป็น <laughs> แอดไม่เป็นเหรอครับ แอดไม่เป็นสแกนได้ไหม เอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนนะฮะเดี๋ยวพี่หมอแบบ สร้าง QR code ให้สแกน นะจะสแกนได้ไหมฮะ แอดไม่เป็นเดี๋ยวพี่หมอให้ QR code นะครับไปสแกน นี่ฮะ <laughs> QR code พี่หมอ สแกนนะฮะ สแกน QR เลยนะฮะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนนะฮะ สแกนแล้วไลน์ก็จะเข้านะครับ ลองดู ใช่ ต้องลองดูฮะ ต้องลองแบบว่า เอาไปคำนวณดูฮะ งั้นก็ สรุปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมอยังไม่ทานข้าว เดี๋ยวไปทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ดูนะครับว่า จะมีเนื้อหาอะไรบ้าง หรือว่าใคร อยากให้ช่วยทำอะไรนะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็แจ้งความประสงค์มาได้ครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ